สวัสดีครับแฟนคลับ FC
กระทะโคตรโคตรสะใจเลยกระทะ
ในคลิปที่แล้วบอกว่าปันปันมา
นี่ล่ะแบบนี้ล่ะ
สะใจ
กินอะไร
มันจะกรอบดี
แห้ง
ปันปันจะกินอะไรครับ นี่ครับบรรยากาศเช้านี้ ปันปันกินหมูกระทะ
กินมากระทุหมูกระทะอันปันกิเลสตะพักกันละ
โอ้ย จริงๆนะอยากกินสีน้อยนะ คิดซะว่าเรากินสีน้อยแล้วกัน
อือฮึ
หน่อยบ่มีแม่บ้านเฮาแม่มีก็ขี่ไปกินละตัว
อันแล้ว เวลาสีน้อยของเฮาน่ะ
อืม
เนี่ย
รู้ว่า
สีน้อยของเรา
มันก็อร่อยคนละแบบ
เออแต่แสบก็เลยแบบคือว่านะ
กินมางี้หน่อยดิน้ำจิ้มบรรยากาศครับผมเนี่ย
มันละลายไปกว่าหมูในหนึ่งสองในกะละมังสองตัว
คิดว่า
เนี่ย ผมชอบกินเนี่ย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
กินพวกเนี้ย ชอบกินอย่างเงี้ย
นี่ไงเหมือนผักในสีน้อยแล้วเนี่ยเราก็ต้องจินตนาการไปเองสิ
มันจะเป็นกรดไหลย้อนความดันอะไรเงี้ยห้ามกินนะคนเป็นนะแต่ผมไม่เป็นเนี่ยผมกินได้
เดี๋ยวนะกำลังละลายกินในนั้นไปก่อนเดี๋ยวมากินในนี้นะแป๊บ
มาหมูกระทะ
ชีวิตคนเฮานี่ ถ้าขึ้นเขานี่ก็ต้องถือไปนำแล้วเบิ่งทรงนี่
ซื้อไปดีเอ่ยจังบ่ได้เซาเขาเออ
อืมไฟแรงจัดเปล่าวะ
บ่ได้เศร้าเขาดอกเฮา
กินก่อนเลยอืมมันแบบ
รู้ว่าอร่อยมากเลยจินสุดยอดเลยเนี่ย
มัน ออกไวมากเลยเนี่ย
โอ้ยกินอันนั้นก่อนไหม
ฮะ
กินดีท็อกก่อนไหมไปกินหมูกระทะลง
โอ้ยไม่ต้องหรอกย่อยได้
เออไปเอามากินนั่นเด้อมันจะได้ขี่ออกตัวเนาะ
อืม
โอ้ยบอกเรื่องขี่ไม่ย่ำเลย
บ่ค่ะเฮาเพิ่นบ่ได้ซีเรียสเด้เฮานี่แหมกินนี่แหมอันนี้สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับโอ้แม่นหยังเกาะมีห้อยน้ำมันแตกเต็มเลย
มันหลายเห็น
บรรยากาศเช้านี้ครับ
โอ้กระทะแบบนี้ดีเด้อนี่ มันมีหูกับมันมีหูน้ำมันได้พร้อมนี่เอาสำลีมากวดลงกวดลงได้เลยอ๋อเนี่ย
อืม
โอ้ยมันกรอบดีแท้
ชอบมากครับผม มันๆเงี้ยชอบ
เนี่ยก่อนจะกินต้องกินอันนี้ก่อน
มันๆเงี้ยจากเจอจังเลยความดันเนี่ยไม่มาสักที
อ่ะ
เนี่ยกินไหมเนี่ย กินก่อนกินหมูกระทะนี่กินไหมนี่
ไม่ละผมพูดเล่นนะครับ มาไม่ไหวแล้วครับ
คนละซองคนละซอง
สวัสดีพี่นันจาค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะ
มันไม่ใช่ถูกกันนี่
คิดภาพข้างๆเป็นนั่นภูเป็นเขาเนาะ
อืมแน่เลี้ยวไป้อุ้ยสีเขียวอลาม
โอ
ภูเขาบรรยากาศหนาวเหน็บเหน็บหนาว
คิดเอาเอง
อืมอร่อยมาก น้ำจิ้มเขาอร่อยมากเลย น้ำจิ้มที่ไหนอ่ะ
ขอยยานมันบ่แซ่บข้อยก็ซื้อมาสองขวดหนึ่งข้อยเอารสอันอื่นมา
เออใช้ได้ อืมกินไหม
ไปเฮ็ดต้นเด้
ถูกใจมันปันค่ะแต่มันปันบ่กินหมูบัดนี้ปันกินแต่ผักต้มผัก
เอากุ้งกับมีลูกชิ้นกับมีนั่นเต้าหู้กับมีทำไมไม่กินหมู
นั่นแหล้วหนูกินแต่จั่งซั้นล่ะหนูหนูบ่กินหนูกินบ่ได้หนูบ่ย่อย
อ้าว นี่ไงช่วยย่อย
นี่ ของดีผัก
นี่ ใช่ผักก็ใช่ อันนี้ก็ใช่กินแล้ว
อะไรอ่ะ
เนี่ย
โอ้ย
กินเขาบอกว่าอาหารมื้อหนักๆอย่างหมูกระทะอย่างเงี้ย
โอ้ย
ต้องกิน
เจ้าก็สิเบิ่งบ่ออกติว่าอาบน้ำไปนั่นเบิ่งหน้าหนูแหน่ก็สิอาบแต่ตัวติหน้าบ่ล้างติ เงินคนถาม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปัญปัญลำเพลิน Official เบิ่งสองช่องเลยกินนั่นจ้าว่าเลิศโทรศัพท์หลายๆเครื่องใส่เกิดประโยชน์เฮากินบ้านม่วง
กินกินเด้อ
มาแล้วมาแล้วพี่ธนวัลสวัสดีค่ะ
กินแล้วย่านท้องอืดไหมกินแล้วนอนตื่นขึ้นมาเนี่ยออกเบิดเลยเด้
อันนี้ผู้ออกผู้บอกออก
ถ้าตั้งกล้องแบบรุ่นพิเศษมันโตก็แซ่บ
แซ่บบ่กิน กินไปแล้วนี่
อร่อยมากครับ
โอ้ยปวดสายย่าน
อืม
ปวดขา
อืมค่ะพี่หอม
เออน้ำจิ้มมันอร่อยมากเลย
ข่อยซื้อมาสองขวดนึงว่าย่านมันบ่แซ่บเขาก็ว่าแซ่บอยู่เนาะข่อยก็แนวแม่ค้าก็ต้องว่าของเจ้าของแซ่บก่อนน่ะเนาะ
แม่นแหละเนาะ
ข่อยก็บ่กล้าซื้อหลายอันนั้น
โอ้สุดยอด
อืมกิน
อะไร
เอา
ตรงให้กิน
กิน
กินลงไปเลย กินบ่ปัน
กินอะไรคะ
ซองเขียวๆนี่
หาช่วงดีทอกให้กิน
กินก้อนกินมื้ออะมื้อหนักมันจะได้ช่วยย่อย
มันซองละจักบาทนะ
เหมือนหมูสับเลยเนาะ
มันได้สี่ซอง
มันกล่องเท่าไหร่
ซองละร้อยสิบเก้าสิบเก้า
ถือซองละสี่สิบซองละเท่าไหร่สี่สิบห้าสิบสามสิบกว่าบาท
แต่ถ้าเราซื้อโปรโมชั่นมันก็จะได้ถูกลงมา
จ้ามาบังหมอ
เอากินกินใส่ขวดน้ำ
ใส่เยอะไหมพี่
โอ้ยใส่แค่เครื่องเดียวเอาออกอีก
นี่ครับใช่ครับ อร่อยมาก ชอบสามชั้น หนังหมูนี่ชอบที่สุดนะครับ
มามามาเร็วๆ
อร่อยมากครับนะครับพี่ซีแต่ถ้ากินพวกมันเนี่ยต้องกินกระเทียมดักไว้หน่อยนะครับ
ยกจักหน่อยวันนี้
กระเทียม
กล้องเลย
สมุนไพรไทย
ป้าด
ถ้าคนเป็นความดันก็อย่ากินมาก
แซ่บ
โอ้ยแล้วตัวคนเบิ่งแถว
มากกระเทียม
ถ้าไม่เป็นกินได้ตลอด
ง่า
ร้านยาก็จะมียา
เออ
ดักไขมัน
อันใดน้อหมอกอันอันใดน้อหมออัน
แผงละแปดร้อยนี่แพงเม็ดสี
หมอ เออ
สวัสดีจ้
ฟ้า
สวัสดีค่ะ
า
สวัสดีครับ
มากินหมูกระทะ
อยากกินหมูกระทะ
บรรยากาศมันได้มากเลยค่ะ มันอดไม่ไหวจริงๆ จนต้องไปซื้อมาเฮ็ดกินเอง
กระทะก็ซื้อใหม่ค่ะ เอ่อจาก
ซื้อใหม่หมดเลยไม่ได้ซื้อแตะสาร
พี่สู
พี่ตู่ลงทุนนะ
ฝากก็ซื้อใหม่ค่ะ
กระทะใบนี้ใบที่สองครับ ใบแรกเอากลับบ้านครับ บอกไม่กินแล้ว ก็อยากกินอีกก็ต้องซื้อใหม่ เอาไว้คงไม่เอากลับแล้วไว้ที่รถนี่แหละคุณสุ
อ่ะ อยากกินหมูกระทะ
เออกินไปนี่
กินแล้วกินมาได้กินซ่องเดียว
อืมเป็ดต้นเหนือ
มา มาแม่ ปัน
จัก
มาตักเอา
เอา
ไอ้ต้น
นี่ร่อนกระทะ อยากกินหมูกระทะบอกหน่อยๆมันว่า
ฟ้าไปใส่
อร่อยอร่อยครับ
เย็นไปฝามัน
เอาฟ้าไปใส่ละฟ้าเลย
เอาฟานอื่นหยอกก่อนก็ได้เอาฟานนี้
อ่ะเนี่ยไอ้แต่ใหญ่กับปันปันเข้าใกล้กันหน่อยอ่ะ
ถ่ายถ่ายรูปเหรอ
ไม่อะครับ โอเค
ทำอะไร หน้าปก
เออหน้าปกครับ
หน้าปก
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
เรามันมวนเนาะ
อีซูกะ
เอ๊ะ แต่ใหญ่เนี่ย
ในโอกาสดีดี
เอ๊ะมัน อย่าเปิดช่องว่างให้คุณสู่นะครับผม ผมจะโดน
เหนียวดีเออ
เถียงกับยายเวอร์ดีดีไปพี่สุดยอดเลย
ไม่เบอร์แล้วมวนดีไหมอะ
ต้องตบมุกสดจั่งซั้นล่ะ
บ่ จะบอกนะ
จั่งได้หัว
มันเป็นอะไรที่แบบตลกตรงที่ว่าหนูมักอันหนึงก็คือบอกไทยแกมน่ะไหม
อืม
เออพักนั่นนะ
หนูเบิ่งใน TikTok คนอะไรบักหลายเขาไปเบิ่งย่างผู้ใดบ่ลง
บ่
แม่นตอนไปเล่นงานอยกรุงเทพตอนหนูลานั่นล่ะ
อ้าว
เขาลงเลิศบักคัก
อืม
อันที่ว่าเว้าไทยแกมนั่นแหมคนหัวแบบว่า
เสด็จพี่นั่นเหรอลิเกมาบ่
ใช่แบบว่าคนหัวแหม ก็เอายังไงนะตลกขายบ่ออกแล้วล่าสุด <laughs> สู้แยงสิ เสียงหัวนี่กินขาด
เอ้ยเราจะหัวเสียงหัวมาแต่ใส่
หัวขึ้นไม่แก้มนี่
หัวเป็นตาสั่ง
คือพี่แก้มนี่ พี่แก้มแบบหลุดเลยหลุดแบบคือบ่สามารถเอากับของกลับมาได้คือหัวหลุดเลย
เออย่ำหัวแตก
เออ
เสียงหัวเราะพี่สู
บางคนก็ทัวร์ลงกัน <laughs> หัวเราะ
บอกว่านี่แล้วหัวเราะ
อืม
แบบตัวโกงไงในเรื่อง
ตัวตัวนั้นทำไปแล้วไม่เป็นไร
แต่ว่ามันก็เป็นแต่หัวอีหลีล่ะตุ๊กตาใส่หมวก ตุ๊กตาถอดหมวก
บ่อันนั้น
มันอันนั้นคอยคือก็ขึ้น
โอเค
อันนั้น
ไปอยู่นั่นแหละ
ครับแฟนคลับ
ย่าน
เขาก็หัว
FC ครับ
เว้ย
เหรอ
ขึ้นมา
บรรยากาศเช้านี้
มือกล้องกับหัวจะว่ากล้องสั่นเด้อยากกินหมู
หมูกระทะครับผม
แล้วน้ำจิ้มอยู่ไสเทเบิดแล้วบ่
กระทะ ขอบคุณนะคะ
อันไหน
สวัสดีครับติดตามมันหมดครับ
ขอบคุณ ขอบคุณที่.